เอาละก็กลับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านบนช่องเต็งหนึ่ง mvp นะคะผมวันนี้เราจะมาสอน เอ่อวาดรูปคนที่มีซิกแพคมีกล้ามแบบที่ผมทำไปแล้ว ผมบอกว่าเอออะไรนะ ผมบอกว่าวิผมจะสอนวาดในคลิปหน้าโอเคผมก็จะมาสอนวาดในคลิปนี้นะคะโอ้ยโทรศัพท์จะตก มองยากอะ่ะ <laughs> อืมใช้เท้าแล้วกันใช้เท้าเหยียบมันไว้ แบบ อย่างแรกเราต้องวาดหัวก่อนฮะแล้วแต่คน เฮ้ยแล้วแต่คนนะฮะจะวาดอะไรก่อนใครที่วาดเป็นแล้วไม่ต้องมาบอกผม <laughs> วาดหัวก่อนฮะนี่นี่อ่าไม่ต้องไปพ้องในโทรศัพท์ วาดหัวแล้วใช่ไหม วาดคอลงมาแบบนี้ แล้วก็ ทำแบบนี้นะฮะ ทุกคนจะสงสัยมันทำอะไร นี่นะฮะแล้วก็ทำลงมาแบบนี้แล้วทุกคนก็ให้วาดแบบสะโพกแบบนี้ไปเลย เอ่อถ้ามันยาวเกินไปผมว่าก็ยาวเกินไปนั่นแหละ โอเคพอเสร็จแล้วทุกคนก็ต้องมาวาดตรงนี้ผมรู้สึกว่าวาดไม่ถนัดแฮะ เพราะว่ามือผม ถือโทรศัพท์อยู่ ก็ไม่มีคนถ่ายให้เนาะโอเค แล้วเราก็กลับได้มาแบบนี้เพื่อความสะดวก นะฮะผมแล้วก็ วาดลงมาแบบนี้เอีย แล้วก็อีอีอี ประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ารูปที่ผมถ่ายมันอยู่ตรงไหนวะ หาก่อนรูปที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูมันอยู่แถวไหน แถวนี้แถวนี้แหละ เออเดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่หาเจออ่านี่ไงรูปที่ผมวาดให้ทุกคนดูก็จะเป็นรูปนี้นะฮะ โอเคเราก็ตัดมาอันเอ่อเอ่อเอ่อทุยอันที่เราวาดนะฮะ แล้วก็วาดลงมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็เราต้องวาดขีดแบบนี้ก่อนนะฮะ ทำไมไม่ชัดเนี่ย โอเคแล้วก็วาดขีดแบบนี้มาสามขีดเลย แล้วก็วาดสะดือให้ด้วย อย่างแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้อ่า ไม่ค่อยสวยเลยทุกคน เออ นึกว่ามีคนมาทุกคน ถ้ามีคนมากูจะโมโหสัสๆเลยนะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเอ้าเมื่อกี้ไม่เข้ากล้องทุกคนอ่าพอได้แบบนี้แล้วเราก็ แล้วก็จัดการหันมาตรงนี้ กินตรงนี้ก่อน ซึ่งผมจะดัดแปลงมันโดยการทำแบบนี้ด้วยนี่ นี่แล้วเราก็เสริมกล้ามให้มันแบบนี้เลย นี่คือแบบที่ผมดัดแปลงมาตุ้ยดัดแปลงมาใหม่นะฮะ ซึ่งไม่เหมือนเดิมแม้แต่น้อยนิดเลย แล้วเราก็วาดขีดขีดเพื่อความสวยงาม ตรงนี้ตรงนี้เราก็จะวาดขีดขีดไป อ่าได้แบบนี้เลยอ้าวเมื่อกี้ไม่โดน <laughs> เมื่อกี้มันไม่เห็น เราพอเราได้แบบนี้แล้วโอเค ก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่เห็นอ่าพอได้แบบนี้แล้ว เราจะวาดอะไรเสริมเข้าใหม่ก็ได้ นี่เราก็จะวาด ตรงนี้เหมือนยึดยึดหนังเอาไว้นี่แบบนี้ก็ได้นะ แต่ผมว่าจะทำเป็นสีเทาๆไปเลย เพื่อความเท่อ่าเห็นไหม ปวดมือ ถือนาน โอ้โหใช้เวลาสามนาที my god เออใช่สามนาที โอเคนะเราก็จะมาวาดกางเกงต่อเลย เออผมจะไม่วาดเท้านะฮะวาดเท้ามันไม่เท่ นะฮะโอเค แล้วก็นี่นี่ พอถึงเอออ่า พอถึงจุดแขนเราก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ โอ๊ยไม่สิห้ามให้มันสุดสิมันจะเหมือนเสื้อเกินไป มันจะเหมือนเราใส่เสื้อใช่เราไม่ชอบ โอ๊ยปวดมือ โอเคนะฮะเราก็จะทำแบบนี้ อ่าได้ละ เออไม่ได้แฮะ อ่าแล้วก็ลบเยอะนะฮะ สำหรับผมที่ทำ ผมก็อยากจะชมคนที่ทำแล้วไม่ได้ลบเลย คือเก่งจริงๆขนาดผมแล้วเนี่ยยังต้องลบเลยอะ ว่ามันยากจริงๆอ่านี่คือหลักฐาน ถ้าเพื่อนในโรงเรียนบอกว่า เออผมไม่ได้วาดอ่ะมาดูคลิปได้เลย วาดสดๆเลย โอ้ my god ไม่สวย รู้สึกว่าผมวาดไม่สวย อ่าได้แล้ว เราก็วาดแบบนี้มาแล้วก็ตรงกลาง เราเราก็ใส่ผมให้เขาหน่อย โอเคแล้วก็ปัดปัดทางนี้นิดนึง โอเคอ่ะ แล้วก็ใส่ตาให้เขาแบบนี้เพื่อความเท่ ใส่มาร์ทให้ด้วย อ้าวนี่เป็นยังไง แล้วก็ใส่สีแล้วก็ใส่ประกายตานะฮะนี่โอเค โอเค ทำรายละเอียดนิดหน่อย โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะผม กับกล้ามนะฮะนักกล้ามฟิตฟิตไปเลย <laughs> ย่าฮ่าโคตรสวย <laughs> ก็ อ่ะ แถมให้ก็ได้วาดเท้าให้ไม่ดีกว่า ไม่วาดเท้าเนาะ มันจะไม่เท่เอา เพราะว่าถ้าวาดเท้าผมผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เออทุกคนผมลืมให้ทุกคนดูผลงานชิ้นโบแดงนี้ของผมนะฮะ โอ้ไม่เย่โอเคเราไปดูนี่นะฮะว่าเท้ามันก็จะประมาณนี้นะฮะ เอออันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวผมวาดเล่น เออ อืม วาดเท้ามันก็จะอาจจะประมาณนี้ก็ได้ <laughs> ว้าว นี่คือผมวาดหมัดนะฮะ <laughs> โอ้ my god นั่นไหมใช้ไม่ได้เลย อันนี้คือประตูมิติ <laughs> ง่วงมากนะครับผม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย